นิทานก่อนนอน เรื่อง จันทร์เจ้าขากับดวงดาวตัวน้อย นานมาแล้วบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่มีดวงจันทร์กลมโตนุ่มนวลชื่อว่า จันทร์เจ้าขา เธอทำหน้าที่ส่องแสงนวลให้โลกในยามค่ำคืนมานานนนแสนนานจนวันหนึ่งมีดาวดวงจิ๋วตกหล่นจากท้องฟ้าลงมายังปุยเมฆข้างจันทร์เจ้าขา โอ๊ะ หนูหล่นมาจากกลุ่มดาวปลากระพงค่ะ เจ้าดวงดาวน้อยพูดเสียงสั่น ไม่เป็นไรจ้า หนูพักตรงนี้ก่อนนะ จันเจ้าขายิ้มอบอุ่น คืนนี้ท้องฟ้าจะมืดไปหน่อย แต่ความอ่อนโยนจะยังคงอยู่ ดวงดาวน้อยนอนขดตัวอยู่บนปุยเมฆ รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ในอ้อมกอดของแม่ จันเจ้าขาค่อยๆเล่าเรื่องต่างๆบนโลกให้ฟัง เรื่องของแมวขี้อ้อนที่ชอบปีนหลังคา เรื่องเด็กน้อยที่กล่อมหมีตุ๊กตาก่อนนอน และเรื่องลมหนาวที่เต้นรำกับใบไม้ ทำไมถึงรู้เรื่องพวกนี้คะ ดวงดาวน้อยถามเบาๆ เพราะทุกคืนพอพวกเธอส่องแสงฉันก็เฝ้ามองโลกอยู่เงียบๆ จันเจ้าขาตอบ ดวงดาวน้อยค่อยๆหาว ตาปรือ น้ำเสียงของจันเจ้าขาเหมือนเสียงกล่อมจากจักรวาลดวงดาวหลับปุ๋ยไปบนปุยเมฆด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ในเช้าวันใหม่ดวงดาวน้อยก็ลอยกลับขึ้นไปสู่ท้องฟ้าอีกครั้งพร้อมคำสัญญาว่า คืนนี้หนูจะส่องแสงข้างๆจันเจ้าขาเหมือนที่จันเคยส่องให้โลกนะคะ จบบริบูรณ์